ทุกคนเจอต่สิ่งดีๆมีความสุขโชคดีตอนรับปีใหม่กันนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนกับรถจินีที่บ้านบริรัมค่ะชอบมากค่ะดูค่ะเส็นการยมเช้าที่หน้าบ้านป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ นี่คะ่ะตอนเช้าเลยเวลาสดๆงามวันวนี้เพิ่งตื่นจริงๆนะคะนี่อ่ะชอบบรรยากาศชอบดอบรรกไม้เอาความสดชื่นเอาความสวยงามมาฝากนะคะกำลังขึ้น,นอ,อ่าเนาะแกตามความถนัดวันนี้วันสิ้นปี ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้าดอกไม้สวยๆจะชอบดอกไม้นี่นะคะดอกไม้สวยมากดอกกรนเบือเจะจะปีใหม่แล้วโชคดีมีความสุขเฮงเงรวยรยคิดบางสิ่งใดดอกไม้สวยสวย ชอบดอกไม้นี่นะคะดอกไม้สวยมากดอกกัือบจะจะปีใหม่แล้ว <c oughs> ขำบอโวแกว่าช่างขึ้นขึ้นตามธรรมชาติค่ะเนี่ยสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพสวัสดีชชวงกัย้ำเช้าที่หน้าบ้าน ป่าย่าก็จะเยอะหน่อยนะคะวันนี้วันสิ้นปีก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้าขอบหุณน้ตาคนทุ่งตื่นค่ะเชา้ชาเ้าอากาศดีที่หน้าบ้านจ้ามาดูดอกไม้สวยๆดอกดดวเรือนของแม่ปลูกไว้ค่ะสวยมาก จริงๆค่ะวันนี้วันสิ้นปีก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้าขอ,ขอให้สมปรารถนาปีใหม่แล้วก็คืออะไรขอนี่ค่ะตอนเช้าเลยเวลาสดๆสิ่งดีๆใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพสวัสดีชชวญกำลังขึ้นค่ะเนาะแกตามความถนัดความสวยความงามต้องมาก่อนจ้าสำหรับดอกไม้เด่นน้าหน้าตาคนไม่เป็นไรคะ่ะหน้าสดสดต,ตื่นมาดูดอกไม้สวยๆดอกดาวเรืองของแม่ปลูกไวค้ค่ะสวยมาก จริงๆค่ะ,ะการยำเช้าที่หน้าบ้านป่าหญ้าก,ก็จะเยอะหน่อยนะคะความสวยความงามต้องมาก่อนจ้าสำหรับดอกไม้เป็นน้าหน้าตาคนไม่เป็นไรคะ่ะหน้าสดๆดตื่นตืน่นการยำเช้าที่หน้าบ้าน ป่ายาก็จะเยอะหน่อยนะคะ mm hmm. นี่ก็คือทางทิศตะวันออกตอนเช้า <c oughs> นอนดึกนอนดึกตื่นเช้าหน้าตาก็จะประมาณนี้ <c oughs> ถ้าเกดีปลูกปลูกดอกไม้เราเรืองสวยๆหน้าบ้านหน้าบ้านเกดนะตั้งแต่ <c oughs> ตั้งแต่วันใดขึ้นเลยค่ะมีผัาดูดอกไม้สวยๆดอกไา้เรืยอของแม่ปลูกไว้ค่ะสวยมากสวยจริงๆค่ะอากาศยามเช้าที่หน้าบ้านป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะอัดข <c oughs> ำโอ้แกว สร้างขึ้นขึ้นตามธรรมชาติค่ะเนีย่ยขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขโชคดีตอนรับปีใหม่กันนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนวันนี้วันสิ้นปีขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้าขอใหหน้าตาคนทุกตื่นค่ะ <laughs> เช้าๆอากาศดี ที่น้บ้านจ้าขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขโชคดีตอนรับปีใหม่กันนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนนอนดึกนอนดึกตื่นเชา้าหน้าตาก็จะประมาณนี้ <c oughs> สวัสดีตอนเชา้าที่บ้านฉันนะจ๊ะที่บ้านบริลลา์ <c oughs> ดูหน้าตากำลังขึ้นค่ะเนี <c> ่ย <oughs> แกตามความถนัดจริงๆจ้าเช้ากับบรรยากาศดูดอกไม้มาชมดอกไม้สวยๆการยมเช้าที่หน้าบ้านป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะจริงๆจ้าเช้ากับบรรยากาศ ดูดอกไม้ชมดอกไม้สวยๆต้นไม้งักต้นกระเพรายังมีเลยค่ะอยู่หน้าทางบันไดขึ้นนี่แหละความสวยความงามต้องมาก่อนจ้าสำหรับดอกไม้เด็หนักหน้าตาคนไม่เป็นไรค่ะหน้าสดสดตึ่งตื่นนอนดึกนอนดึกตื่นเช้าหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะตอนเช้าเลยเวลาสดๆสดหน้าตาคุณทุ่งตื่นค่ะเชา้าเช้าอากาศดีที่หน้าบ้านจ้าจริงจิงจ้าเช้ากับบรรยากาศอยูด่ดอกไม้ไมาชมดอกไม้สวยๆต้นไม้งักต้นกระเพรายังมีเลยค่ะ อยู่หน้าทางบันไดขึ้นนี่แหละ <c oughs> ความสวยความงามต้องมาก่อนจ้าสำหรับดอกไม้เป่นน้าหน้าตาคนไม่เป็นไรค่ะหน้าสดสดตุ่นตื่นไม่เป็นไรคะ่ะ <c oughs> จะพาไปดูบรรยากาศร,รอบๆนะคะที่บ้านเกิดบุรีรัมยจ้า <c oughs> วันนี้วันสิ้นปี <c oughs> ขอให้ ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้าก็มาดูดอกไม้สวยๆดอกแดาเรียรของแม่ปลูกไว้ค่ะสวยมากสวยจริงๆค่ะาำความสะดวกของแกไม่เป็นไรจ้าเนาะแต่ก็ดีค่ะลงจากบันไดหน้าบ้านก็จะได้กินเลยผักผลไม้กำลังขึ้นค่ะเน, <c oughs> เนาะแก ตามความถนัดนีด่ค่ะตอนเช้าเลยเวลาสดสดสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพสวัสดีขออยสมาัถนาปีใหม่แล้วก็คืออะไรขอชาเก็บไปปลูกดอกไม้เราเรือสวยๆระเบาน หน้าบ้านเก้ก็เนะ้ตั้งแต่ตั้งแต่วันใดขึ้นเลยค่ะมีผ้าเกมีปลูกดอกไม้แล้วเร,เรืองสวยๆหน้าบ้านหน้าบ้านเก้ก็เนะ้ตั้งแต่ตั้งแต่วันใดขึ้นเลยค่ะมีผ้ายำเช้าที่หน้าบ้านป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวย คิดบางสิ่งในวันนี้วันสิ้นปีขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้าก็กาศยามเช้าที่หน้าบ้านป่ายาก็จะเยอะหน่อยนะคะหน้าตาคนทุกตื่นค่ะเชา้ชาๆอากาศดีที่หน้าบ้านจ้า มาดูดอกไม้สวยๆดอกดาเรือนของแม่ปลูกไว้ค่ะสวยมากสวยจริงๆค่ะสวยงาม <laughs> วันจนี้เพิ่งตื่นจริงๆัะแค่เนี้อ่ะ